อีเวนต์เปิดต้นคริสต์มาสเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงคะ
โอ้สวยมากใหญ่มากค่ะไม่ได้มีแค่แบบต้นคริสต์มาสมีทุกอย่างเลย
อ่า
เออ
มีจอ panoramic
อ่า
ครั้งแรกด้วยค่ะที่แบบจอใหญ่มาก
อ่า
ค่ะ
ค่ะก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่5มกราเลย
ค่ะเป็นไงมีโอกาส
เมื่อกี้โชว์ด้วยบนเวที
ได้ร้องเพลง
ร้องเพลงกับวง Rockstar ด้วยครั้งแรกปะ
โอ้โหตื่นเต้นมากอากาศก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่เหงื่อแตกแบบโอ้โห ร้อนมากแต่คือแบบดีค่ะวงดนตรีดีมากทุกอย่างครูเขาก็ช่วยเราด้วยค่ะ
อืม อืม เราลุ้นไหมอะร้องเพลงภาษาต่างประเทศด้วย
ไม่เหลือ
<laughs>
ลุ้นมากทั้งเนื้อเพลงทั้งจังหวะทุกอย่าง
อืม
ลุ้นแบบ ลุ้นมากๆอะค่ะ
บรรยากาศโดยรอบเป็นไงวันนี้กับทั้งหมดของงานวันนี้มันมีจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินเยอะแยะเลย
โหตรงกับคำพูดเขาเลย Keep dreaming อย่างเงี้ยค่ะแบบ ฝันต่อไปอะแบบมันเหมือนความฝันนะทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันทำเหมือนมัน heal ใจเราอะค่ะมันแบบทำให้เรามีความสุขไปด้วยเวลาเห็น
แล้วใกล้เทศกาลเฉลิมฉลองอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะแบบสีสันมัน
มันกลับมาไหมความรู้สึก
ตระการตา
เนาะมันแบบตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ได้จัดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอจัดมาก็คือแบบลืมหันมองกล้องเลยก็คือสวยมากสดใสมาก
เออ อ่าอ่ะเชิญชวนให้คนมาเที่ยวกันหน่อยที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะเลย
เชิญ ชวนมานี่หน่อย
ได้ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะหรือว่าอยากจะมากับเพื่อนกับพี่กับน้องหรือว่าจะมากับคนรักนะคะก็แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นะคะสวยมากแสงสีไฟสวยมากมีของกิน
ฮะ เออ
ช้อปปิ้งก็ได้ถ่ายรูปก็ดีค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่5มกราปีหน้าเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้มัน
อ่ะเปิดต้นคริสต์มาสแล้วเปิดตัวเลยไหมคะ
เมื่อกี้บอกว่าชวนคนรักมาจะชวน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
มาไหม
ล็อกแรกแล้วล็อกแรก
เราก็มากับคุณรักด้วยหรือเปล่าวันนี้
ไม่ได้มาค่ะมากับอ๋อมากับคนรักมากับพ่อกับแม่กับพี่ผู้จัดการ
เอา แต่
ความรัก
วันนี้เขาในงานตอนเที่ยง2 ทุ่มเขายังเดินเซ็นทรัลเวิลด์อยู่เลยนะ
จริงเหรอคะ
อ่ายังไงคะ
ถามจริง
เราเป็น
จริงพูดจริง
ไอ้นี่ปะเนี่ย stalker ปะเนี่ย
เออ
อ่าถามข่าวเลยอะไรเขาบอกว่าเขาจะจีบเราตอนนี้
ยอมรับแล้ว
อ่า
ยังไง
ก็อย่างที่พี่เขาพูดแหละค่ะ
เออ เขามาในรูปแบบไหนบ้างคะคุณบอเขามา
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเราเท่าที่คุยกันมา
เขามาในรูปแบบไหนบ้างคะ
จะได้คำตอบที่ดี
ก็มาอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำความรู้จัก
เออพวกเราไม่เห็นอธิบายให้ฟังหน่อย
เออ
ก็นี่ไงค่อยๆทำความรู้จักกัน
เขาดูแลดีไหมเอ่ย ไปออกรายการเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่
เออ
อ๋อ
า
เออ
ตอนไปออกรายการอ่ะ
ที่บางพวากันเอ้ยไม่
อ่า
ดีค่ะบางกระเจ้าดีค่ะ
บางกระเจ้า
อ่า
ดูแลดีอาหารการกินดีใช่
เออ
เธอเริ่มรู้สึกตัวได้ไงว่าอุ๊ยเขาจีบฉันอย่างเงี้ย
โอ๊ย ของแบบนี้มันก็แบบรู้แหละ
เออเออเออเขาทำอะไรพิเศษให้เรามากกว่าแบบเพื่อนเขาบ้างไหมคะ
หนูไม่รู้ว่าแบบ
โบ
หนูไม่รู้ว่าแบบว่าเขาอยู่กับเพื่อนเป็นยังไง
คือของ
เออเออเราเวลาเขาอยู่กับเราเป็นไงเขาแบบเขาเล่น
โบคือ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เล่นไหม เออเออ
เข้ากับเราได้ง่ายไหมครับ
ใช่ก็นิสัยเข้ากันง่ายดีค่ะตลกตลกทั้งคู่เลย
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากโสดแล้ว
เออ เอ
เออ
ค่ะ
อ
อะไรนะคะ
เขาบอกว่าไม่อยากโสดแล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่อยากโสดแล้ว
ค่ะ
โบล่ะ
เราพร้อมไหมไปช่วยเขาไม่ให้โสดสักที
มีอยากโสดแล้วไหมคะตอนนี้
โบอยากโสดอยู่ไหมคะ
เออ เออ ก็แล้วแต่พี่เขา
เออ
แล้วแต่พี่เขาเลย
ตอบเหมือนกันเหรอ
เอออ่ะแล้วถ้าเราถ้าเขาบอกเขาแบบอยาก
ไม่อยากตอบเหมือนกัน
เดินหน้าเต็มที่เลย เหยียบคันเร่งเลยเรายังไงคะ
โอ้พี่ไม่ยิน
ก็รอชมรอดูค่อยๆเป็น
เออ
ไม่ใช่ตบด้วย
ค่อยๆไปพวกพี่อย่าแบบเร่งเครื่องแรง
เออ
เราก็แบบค่อยๆค่อยๆ
ค่ะ
เพราะถ้าเขาพร้อมเราก็พร้อมไปด้วยเขาใช่ไหมคะ
เออ
ถ้าเธอพร้อมก็จะพร้อมไปด้วยกัน
เออ
อ่า
เขินแล้ว
เอา จริงๆวันนี้เขินไหมแบบจะมาสัมภาษณ์แบบเราเขินแบบ
เออ เออ
คือตอนเดินมาหนูไม่คิดว่าพวกพี่อ่ะ โหขนาดเนี้ย
งานใหญ่ไง
ใช่ใช่มางานด้วยสัมภาษณ์ไป1
เออ
นาทีเอง
เออ
เรื่องงาน
เราได้คุยกับพี่เขาไหมว่าวันนี้เราก็มีออกงานนะแบบนัดกันไหมว่าเออจะตอบยังไงจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย
คือถามว่าแบบ บอกเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบรู้ว่ามีงานไหมรู้ค่ะ
อืมอืม
อ่า
แต่เรื่องที่แบบว่าเตรียมกันสัมภาษณ์อะไรเงี้ยไม่เตรียมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเตรียมไม่ได้
อืม เออ
ลืม
เออจริงๆเราเซอร์ไพรส์กับคำตอบเขาไหมว่าแบบเฮ้ยเขากล้าพูดแบบนี้เลยกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ลืมอยู่แล้ว ก็มีพี่ๆมาพิมพ์มาบอกอยู่ว่าแบบเออเขาบอกแบบนี้เลยนะโบก็แบบ ว้าว
เออ แสดงว่าเราก็แบบเราก็เปาะหนึ่งเนาะแบบเฮ้ยเขาให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ก็เป็นคนที่ดีอ่ะคนดี
ทำไมถึงเปิดใจลองแบบลองคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตอบ
หนูรู้สึกว่าคนเรามันไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง จมอยู่กับอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเศร้าหรือว่ามันทำให้ทุกข์ใจอย่างเงี้ยอะไรที่ทำให้เราแบบมีความสุขหรือว่าเราแบบ ก็แค่แบบ อยู่กับมันแค่นั้นอะ
2 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
เออ
เออ
ที่คุยกันกับพี่อเล็ก
ที่คุยกันเลย
2 เดือนแล้วเหรอ
เออ2 เดือน
อ่า
เขาบอกว่าประมาณเดือน
แล้ว
อ๋อ
สอง
ประมาณ
บอกว่าคุยมา 2 เดือนแล้ว
น่าจะประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นก็ คอนแทคหลุดบ่อยเหมือนกัน ก็เออก็มีความสุขค่ะ
อืม
อุ้ย
ใช
ได้
หันหลัง
่
ไหมลูก
ก่อนหันหลังก่อน
อ่าวันหลังก่อน
ทำไมอ่ะ
พี่เบิ้มดูหน่อยดูหน่อยคอนแทค
วันหลัง
แต่เข้าที่อยู่นะเมื่อกี้
เขาแรกหลุด
ไม่หลุดไม่หลุด
อะไรเข้าอ่ะ
เออ
เออ
หนึ่งสองสามปุ๊บใหม่
อ่ะ
ไม่เป็นไรเจ็บทั้งมันเออก็ดีค่ะดีมี
ได้ไหม
โบ
ความสุขดี
มันคลิกกันตรงไหนอะระหว่างเรากับอเล็กที่แบบว่าเออโอเคล่ะเราคุยกันได้แน่อะไรเงี้ย
คือหนูว่ามันเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆแล้วก็พอได้รู้จักกันมันมีแต่แบบอะไรดีๆเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าแบบคุยกันไปเรื่อยๆน่าจะมีความสุขไปตลอด
อย่างเราก็แบบตลกอย่างเขาก็มีความเกรียนๆเวลาอยู่ด้วยกันมันโบ๊ะบะยังไง
อืม
เหมือนคณะหนึ่ง
เออ
เหมือนดูคณะอะไรสักอย่าง
อ่าแต่เขาบอกว่าพี่อเล็กบอกว่าตามมุกโบไม่ทันบ้างบางอย่างเราโบบะเกินไป
แรงแรง เออ
เขาบอกว่าเรานำเทรน
เออ
ก็น่าจะแบบมุกอาจจะเป็นคนเราแบบว่าช่วงวัย
อุ้ย
โบแรง
เขา
หนูล้อเล่นหนูล้อเล่น
เชียร์
ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
หนูล้อเล่น
แรงเชียร์แรงจิ้นของคนรอบข้างมีผลกับเราไหมกับการตัดสินใจของเรา
เออแล้วเลย
เออจริงๆอ่ะตอนแรกอะไม่ได้รู้ว่าแบบคนเขาแบบประทับใจในคู่เราขนาดไหนด้วยค่ะก็คือเหมือนแบบ ก็เริ่มเหมือนแบบ เริ่มคุยกันมากขึ้นมากกว่ายังไม่ได้แบบตกลงว่าจะเป็นแบบในสถานะไหนหรือว่าอะไรประมาณนั้นเหมือนแบบ
อืม
รู้จักกันมากขึ้นหนูว่ามันเป็นช่วงที่แบบมันต้องเรียนรู้กันน่ะ
เขามุ้งมิ้งไหมคะ
อืม
ก็
โบมองตรงหน่อยลูก
มุ้งมิ้ ไหมอะคะก็คงมีบ้างแหละเวลาอยู่กับแบบอะไรที่มันเป็นแบบมีความสุขทุกคนก็จะเป็นเด็กอะเนาะ
ตอนนี้เรียกกันว่าอะไร
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็ก
โบตอนนั้นที่จะไปออกอาการรายการกับอาเล็กก็ตัดสินใจนานไหมเพราะว่าตอนนั้นก็มีกระแสข่าวเรากับอาเล็กมาแล้วก่อนหน้านิดนึงอะไรเงี้ย
ไม่คิดอะไรเลยตอนนั้น
ตอนเขาชวนมา
ตอนเขาชวนครั้งแรกอะ
ไม่ได้คิดอะไรนานเลยค่ะเพราะว่าคือเราก็ดูรายการของเขาอยู่แล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นรายการที่น่าสนใจ ได้กินด้วย
เออ
กินฟรีด้วย แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยใช่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเราไปแค่ไปนั่งกินอร่อยๆของเราก็เลยแบบเออ
จริง
ไป
จริงๆอย่างแก๊งเพื่อนๆเขาเองมีส่วนช่วยแบบบิวเราไหมบิวเขาบิวเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งพี่เกทั้งพี่บอย
อ๋อ
เออที่เราอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะ
หมายถึงชื่อแก๊งเขาคนดีที่ไหน
อ๋อคนดีที่ไหน
อ๋อ
ไม่เราก็เป็นคนดีที่ไหนคนหนึง
แล้วตอนนี้พี่เล็กเรียกเราว่าอะไรอะครับ
เรียกเราว่าน้องโบ
เออเขาเสียงสองไหมเวลาคุยกับเรา
ทำไมเมื่อเช้าแม่ไม่ถามเขา
ถามแล้วอะ
เมื่อเช้า
เดี๋ยวไปถามใหม่
แต่เมื่อวาน
เราไป
เขาเลิกลากนะ
เขินมาก
เขาเลิกลากเลยเลิกลาก
เขาสัมภาษณ์ไปเหงื่อออกไป
เขาเขินหันรอบวงเลยอ่ะ
เอออยากรู้ไงว่าเวลาที่เธอได้ยินอ่ะเรารู้สึกว่าเป็นเสียงสองไหมหรือว่าเสียงสามเสียงสี่
เออเสียงปกติคงไม่ได้แบบว่าน้องเนยไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นคุยปกติอะ
โบ โบเรากดดันไหม ตอนนี้คือคนค่อนข้างจะตามคู่เราแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่ได้กดดันอะไรพอเราแบบเริ่มเหมือนแบบเริ่มคุยกันแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรู้ก่อนเราอะว่าแบบอุ้ยเขาคบกันแล้ว เขาต้องแบบ ช่วงเวลานี้เวลานี้อะไรเงี้ยหนูก็แบบเออรู้ดีอีกแล้ว
เออ
เพิ่งจะแบบ เริ่มแบบไม่นานมานี้เองอะ
อืม
ใช่ก็กดดันแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็คงกดดันแล้วค่ะเพราะทุกคนก็แบบว่าคาดหวัง
คาดหวัง
อย่าคาดหวังนะทุกคน
แต่จริงๆตอนนี้คือยังไม่ได้แบบว่าตกลงเป็นแฟนกัน
ใช่ใช่ค่ะยังค่ะ
พี่อเล็กเขาบอกว่าโบเป็นคนแบบหัวเราะง่ายตลกเอิกอาร์กแล้ว
น่ารัก
พี่อเล็กเป็นคนยังไงบ้างคะในสายตาโบ
ก็คล้ายๆกันนะคะแบบหัวเราะง่ายอะไรเงี้ยเราเล่นอะไรไปบางทีก็งงก็หัวเราะแบบกลบเกลื่อน
ใคร
เขาไม่เข้าใจ
ใครตลกกว่ากันคะโบกัน
น่าจะเป็นหนู เพราะหนูร้อย
ลอยลอย
ลอยลอย
พี่ก็ต้องสเปคไหม
ถึงขั้นนี้แล้ว
มันใช่ไหมแบบว่าว้าว
ก็น่ารักก็
ตรงแหละเพราะว่าโบเคยให้สัมภาษณ์ว่าสเปคโบคือสาวสูงตีใช่ไหม
ค่ะ
เออ
เอ้ยแก้ตัวไม่ได้แล้วเนี่ย
จะขายหนังให้แล้ว
ค่ะ
ที่ไปออกอะไรออกไปโปรโมทกับพี่ตีแล้วโบแตกอันนั้นน่ะ
เออ
เล่าให้ฟังหน่อย
ในหัวคิดอะไรอยู่
ที่เพลอหลุดอ่ะตอนนั้นจำคำ
คือจริงๆอ่ะมันก็เป็นสถานการณ์ที่ก่อนหน้านั้นนะคุยเรื่องของพี่เขาด้วย ก็เลยแบบเหมือนในหัวยังคิดเรื่องนั้นอยู่อะค่ะ ก็เลยแบบ
เนี่ย
เผลอพูดไปแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเป็นหลายครั้ง
เออ อ่า
เอาจริงเอาจริงๆในหัวหรือในใจ
มันอาจจะมาจาก
Shipper
แสดงว่า
ในใจก็มีอเล็กอยู่ตลอดเนาะ
ยาอายา
นี่มองหน้าแฟนคลับ
Shipper ไม่แต่จริงๆเธอ
พี่จีก็รู้
ท่าทีเธอเขินมากนะเธอแบบว่าเธอจับหน้าพี่จิเลย
ไม่มันตกใจว่าแบบ
เราหลุด
ทำตัวไม่ถูกอะ
ถั่ว
ทำอะไรไม่ได้อะ
เออ
แบบ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะลงด้วย
เออเอออีนี่ค่ะ
นี่
อีนี่จะไปวันเสาร์ป่ะ
ไม่แต่ว่า
ไม่ก็ตกใจ
แต่พี่
ดูหน้าพี่ผม
ดูได้ผู้จัดการด้วยกัน
จีเขาก็รู้ใช่ไหมคะแบบเราปรึกษาพี่จีแสดงว่า
ไม่คือเขาว่าแซวแบบทำปากแบบเหมือนพูดคำว่าอาเล็กอาเล็กแต่เป็นคำใบ้อะไรเงี้ยแบบ
อืม เออเออเออ
อย่างงี้ใส่จนหนูแบบ มันกรอกหัว
ติด อ่า
หนูก็เลยแบบเผลอพูดไปอ่ะ
เออแสดงว่า
แกล้ง
ก็นั่นแหละค่ะมันแบบมันเผลอพูดมันเผลอเรียกไป
เออ
เหมือนคนก็แซวว่าเป็นชื่อที่แบบติด
ใจหนูมีแต่เขา
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
โป๊แป๊บนึงพี่จอยโป๊พูดอะไรนะเมื่อกี้
อะไรนะ
จังหวะเนี้ยเหรอ
ขออีกที
ไม่ได้ยิน
ใจอยู่ที่เขาอย่างนี้เหรอ
ใจหนูอยู่ที่เขาเหรอคะ
ไม่รู้ไปฟังเอาไม่รู้ไม่รู้
ใจหนูอยู่ที่เขาเมื่อกี้หนูพูดแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ลืมแล้วถามว่าอะไร
อ่ะพี่จอยอะไรนะ
เออบอกว่าเหมือนแบบเรานึกถึงแต่เขาไงก็เลยเผลอเรียกชื่อเขาออกมา
เผยเขาหลุดออกมา
ณตอนนั้นอะคิดถึงแต่เขา
อู้
ไม่ใช่มันคิดถึงเพราะว่ามันคิดถึงแต่ชื่อเขาอะ
มองหน้าพี่ว่า
พี่ว่า
อ๋อ
ร้อนแล้วค่ะพี่ว่าบอก
เขาแบบทุกคนอะแบบพูดแซวตลอดอะไรเงี้ยจนแบบ
อ๋อ
ก็เห็นด้วยกับพี่เล็กค่ะแล้วก็แบบ
เออแค่คิดถึงชื่อเฉยๆเนาะไม่ได้คิดถึงตัวเขาเนาะ
เสียทรงไปเลย
โอเคนะ
เอออ่ะหนังอ่ะหนังอ่ะหนังเออ
อ่ะ อ่ะขายหนังเลยขายหนังเลยค่ะขายหนังเลยค่ะโอเคค่ะ
ได้เวลาขายของแล้วนะคะทุกคนก็ภาพยนตร์อโยธยามหารวยนะคะ
อ่า
ในวันที่2มกราคมนี้ค่ะก็ทางทุกโรงภาพยนตร์2ธันวาที่หนูพูดอะไรนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย เอาใหม่เลยอ่ะฝากหนังหน่อยค่ะ
เอางานนี้กับงานนั้นรวมกันเอาใหม่นะคะฝากของใหม่ อโยธยามหารวยนะคะ รับชมกันได้นะคะในวันที่2ธันวาคมนี้ค่ะก็เป็นภาพยนตร์หนังรักสายมูค่ะในนั้นก็จะมีคาถา
อ่า
อยากให้ทุกคนไปรอฟังกันเพราะว่าคาถานั้นใช้ได้จริง
อุ๊ย
จริง
ไปแล้วล่ะค่ะ
สาริกาอย่างนี้เหรอคะ
หรือเปล่า
อ่า
ต้องไปรอดูกันนะคะก็วันที่2ธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะก็จะเริ่มถ่ายทำใต้เงาตะวันค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
เออ
กับพี่หมาก
กับพี่หมากใช่ค่ะ
ขึ้นมา
โอเค
โอเคขอบคุณจ้าโบ
ค่ะ
ถ่ายรูปจ้า
ชัดเจนมากค่ะลูก
ถ่ายรูป